คลิปนี้กูจะมาบอกวิธีเข้ามหาลัยในฝันของพวกมึงไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรไม่ว่าจะเป็นมหาลัยอะไรนะจ๊ะเพราะนั้นมึงดูนี่คือมหาลัยในฝันของพวกมึงถูกไหมมึงอยากจะอยู่ในมหาลัยในฝันของพวกมึงนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามมึงต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องรับมึงวะเพราะอะไรและคำตอบก็คือกูตอบให้เพราะมึงเก่ง กว่าคนอื่นที่สมัครเข้าไป เพราะมึงเก่งกว่าคนอื่นที่สมัครเข้าไปเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคะแนนของมึงเนี่ยจะต้องได้คะแนนสูงๆถูกไหมอาจจะเป็น 90% 100% อังกฤษอาจจะได้100เลข 90 วิทยาศาสตร์ 89 มึงก็ต้อง ชนะคนอื่นคะแนนมึงก็ต้องชนะคนอื่นท็อป 1% นะแล้วแต่ว่ามหาลัยของมึงรับยากเข้ายากเข้าง่ายมหาลัยฝันของมึง ขึ้นอยู่กับคะแนน ถัดมาสุดท้ายละ ถ้ามึงอยากได้คะแนนเยอะๆมึงต้องทำไง 1มึงจะต้อง อ่าน ให้เข้าใจ นะเรียนให้เข้าใจว่างั้นเถอะ2คือมึงจะต้องตะลุยโจทย์ นะ เพราะฉะนั้น2อย่างนี้จะทำให้มึงได้คะแนนดีๆได้คะแนน 100% 90% 89% ที่จะทำให้มึงได้มหาลัยในฝัน นะเพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยเนี่ย สิ่งที่มึงต้องโฟกัสไม่ใช่มหาลัยในฝันคือมึงต้องทำทุกวันโฟกัสที่วินัยทุกวันว่ามึงอ่านเข้าใจไหมวันนี้มึงตะลุยโจทย์ไปกี่อันวันนี้มึงลองทำทุกวันดูเลิกอ้างกับตัวเองว่าเฮ้ยกูเหนื่อยแล้วกูรู้สึกผิดกับตัวเองโหกูทำมาเยอะแล้วมึงเลิกอ้างกับตัวเองเพราะ การที่มึงทำทุกวันตะลุยโจทย์ทุกวันอ่านหนังสือทุกวันจะทำให้มึงได้มหาลัยในฝันในที่สุด นะเพราะนั้นนี่คือวิธีง่ายๆในการเข้ามหาลัยในฝัน แบบเรียวๆมันไม่มีใครมาช่วยมึงได้มหาลัยในฝันหรอกนะจ๊ะเพราะนั้นอย่าลืมอ่านหนังสือ ไอสัตว์กลับไปอ่านหนังสือนะ